ดีค่ะท่านผู้ชมป้าทิพย์ Channel ค่ะ <coughs> มาหาแนวทางไปฝากไปต้อนท่านผู้ชม ค่ะ ตอนนี้บรรยากาศดีมากดูบรรยากาศเรารอบๆนะคะ ค่ะดีมากเลยค่ะ สวยงามนะคะอากาศร่มรื่น ค่ะ บ่อน้ำนะคะบ่อเป็นบ่อพญานาคบ่อสระบัวสวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ พญานาคก็จะมี สอง สองตนนะคะ คือพญานาคขาว นะคะเป็น นะ เป็นหญ้านะคะ อ่าหญ้านะคะ แล้วก็ พญานาคองค์ดำกับองค์ขาวนะคะองค์ดำนะคะ อ่าเป็นปู่นะคะองค์ดำเป็นปู่ส่วนองค์ขาวนั้นเป็นหญ้านะคะ ไม่ถ้าหากว่าไม่มีบารมีจะไม่สามารถที่จะสร้างได้นะคะ บารมีไม่มากจะ สร้างไม่สำเร็จนะคะท่านผู้ชมคะ ค่ะ ก็มาดูกันนะคะโอ้โห ท่านอาจารย์หรือ ก็จะมีนิมิตมาฝันถึงให้ได้สร้างนะคะ เข้านิมิต เข้ามาจึงได้สร้างนะคะท่านผู้ชมค่ะ ป้าทิพย์ Channel นะคะถ่ายทำให้ดูนะคะ เย็นร่มรื่นมากนะคะ ค่ะ ที่ตำหนัก ที่พักสงฆ์ตำหนักนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ ป้าทิพย์ Channel จะถ่ายให้ดูนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นปู่องค์ดำนะคะ ค่ะฝั่งทางนู้นเป็นปู่อ่าเป็นย่านะคะเป็นย่า นะคะองค์ขาวค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ดูบริเวณรอบๆนะคะ ค่ะ สร้างนะคะ ไม่ สามารถสร้างได้นะคะ เป็นปู่สวงนะคะแล้วอาจารย์พ่อของอาจารย์ นะคะอาจารย์โชคดีนะคะ ค่ะ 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 บริเวณนะคะ ร่มรื่นนะคะ ต้นไม้ต้นมะม่วง ต้นมะพร้าวนะคะ น่าอยู่มากค่ะ ก็มาหาแนวทางนะพระอาจารย์ให้นะคะ อ่าเป็นนิมิตแล้วก็ขันน้ำมนต์นะคะ ขันน้ำมนต์ก็ได้ห้า สองแปดนะคะตามนั้นนะคะห้าสองแปด ค่ะขันน้ำมนต์นะคะ อ่า ป้าทิพย์ก็จดไว้อยู่นะคะห้าสองแปด แล้วก็นิมิต นิมิตอีก นะคะอาจารย์นิมิต ก็ขันน้ำมนต์ห้าสองแปดค่ะท่านผู้ชม ค่ะ อันนี้คืออาจารย์โชคดีนะคะวันที่หนึ่งมิถุนายน หกเจ็ดนะคะขันน้ำมนต์ห้า สองแปด ส่วน นิมิต เก้าเจ็ดหกนะคะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ขันน้ำมนต์นะคะ อันนี้ นิมิตนะคะนิมิตฝันนะคะ เก้าเจ็ดหกขันน้ำมนต์ห้าสองแปดค่ะ พิจารณานะคะไม่ใช่ไปโลภอย่าโลภมากนะคะพยายามให้ตัด หาลอตเตอรี่นะคะหยิบจับลอตเตอรี่วันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะคะ ให้หาแนวทางนะคะหาแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ค่ะ เดี๋ยวป้าทิพย์ Channel ไปห้องน้ำก่อน ไปทางฝั่งทางนู้นก่อน อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะป้าทิพย์ Channel ค่ะ ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้คือปู่องค์ดำนะคะปู่องค์ดำค่ะ อันนี้ย่าองค์ขาวนะคะ ย่าองค์ขาวค่ะ รอบๆเลยนะคะ ยาวนะคะ รอบๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ดูนะคะ ฝั่งนู้นค่ะ ก็เป็น นะคะ บริเวณรอบๆค่ะ กำลังสร้างนะคะกำลังก่อสร้าง อีกนะคะ ตั้งเสาไว้แล้วตั้งโครงไว้แล้วนะคะ ผู้ชม ห้องน้ำห้องครัว บ่อน้ำนะคะ ค่ะ บ่อสระบัว ค่ะ ป้าทิพย์ Channel ฝาก นะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะคะหาแนวทางให้ท่านผู้ชม ขับรถมานะคะจากร้อยเอ็ดมา ร้อยกว่ากิโลนะคะ ท่านผู้ชมคะไปกลับก็จะร่วมสองร้อยสองร้อยกว่ากิโล ค่ะ ไม่ใช่ใกล้ๆนะคะ กว่าจะได้แนวทางไปฝากท่านผู้ชมนะคะ ค่ะเติมน้ำมันรถมาก็ไม่ใช่น้อย ค่ะต้องลงทุน นะคะขอกำลังใจคนละไลค์ละแชร์ค่ะ ค่ะทุกท่านนะคะขอกำลังใจคนละไลค์ละแชร์ ค่ะ ค่ะ อยากหุงขาวค่ะ ถ้าหากว่าเข้างวดนี้อาจารย์ก็บอกว่าจะจัดงาน บวงสรวงนะคะ ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
รู้แล้วที่นี่ก็ รู้แล้ว มากัน มากับเป็นพี่เป็นน้องกันนั่นแหละไม่มีใครก็พวกเรากันเองนั่นแหละ การเป็น อยู่เป็นใครเป็นมัน หากัน พี่กับน้อง
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมป้าทิพย์ Channel ค่ะ <coughs> มาหาแนวทางไปฝากไปต้อนท่านผู้ชม ค่ะ ตอนนี้บรรยากาศดีมากดูบรรยากาศเรารอบๆนะคะ ค่ะดีมากเลยค่ะ สวยงามนะคะอากาศร่มรื่น ค่ะ บ่อน้ำนะคะบ่อเป็นบ่อพญานาคบ่อสระบัวสวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ พญานาคก็จะมี สอง สองตนนะคะ คือพญานาคขาว นะคะเป็น นะ เป็นหญ้านะคะ อ่าหญ้านะคะ แล้วก็ พญานาคองค์ดำกับองค์ขาวนะคะองค์ดำนะคะ อ่าเป็นปู่นะคะองค์ดำเป็นปู่ส่วนองค์ขาวนั้นเป็นหญ้านะคะ ไม่ถ้าหากว่าไม่มีบารมีจะไม่สามารถที่จะสร้างได้นะคะ บารมีไม่มากจะ สร้างไม่สำเร็จนะคะท่านผู้ชมคะ ค่ะ ก็มาดูกันนะคะโอ้โห ท่านอาจารย์หรือ ก็จะมีนิมิตมาฝันถึงให้ได้สร้างนะคะ เข้านิมิต เข้ามาจึงได้สร้างนะคะท่านผู้ชมค่ะ ป้าทิพย์ Channel นะคะถ่ายทำให้ดูนะคะ เย็นร่มรื่นมากนะคะ ค่ะ ที่ตำหนัก ที่พักสงฆ์ตำหนักนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ ป้าทิพย์ Channel จะถ่ายให้ดูนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นปู่องค์ดำนะคะ ค่ะฝั่งทางนู้นเป็นปู่อ่าเป็นย่านะคะเป็นย่า นะคะองค์ขาวค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ดูบริเวณรอบๆนะคะ ค่ะ สร้างนะคะ ไม่ สามารถสร้างได้นะคะ เป็นปู่สวงนะคะแล้วอาจารย์พ่อของอาจารย์ นะคะอาจารย์โชคดีนะคะ ค่ะ ค่ะ
ของก็ซื้อหวยก็ไม่ถูกขัดสนโน่นนี่นั่นเลย
ค่ะ
ถูกรักษาหมดเงิน ไม่รู้เท่าไหร่ก็ไม่หายออกมาดีขึ้น ว่าพระก็ดี
ค่ะ
พระก็ดี
บริเวณนะคะ ร่มรื่นนะคะ ต้นไม้ต้นมะม่วง ต้นมะพร้าวนะคะ น่าอยู่มากค่ะ ก็มาหาแนวทางนะพระอาจารย์ให้นะคะ อ่าเป็นนิมิตแล้วก็ขันน้ำมนต์นะคะ ขันน้ำมนต์ก็ได้ห้า สองแปดนะคะตามนั้นนะคะห้าสองแปด ค่ะขันน้ำมนต์นะคะ อ่า ป้าทิพย์ก็จดไว้อยู่นะคะห้าสองแปด แล้วก็นิมิต นิมิตอีก นะคะอาจารย์นิมิต ก็ขันน้ำมนต์ห้าสองแปดค่ะท่านผู้ชม ค่ะ อันนี้คืออาจารย์โชคดีนะคะวันที่หนึ่งมิถุนายน หกเจ็ดนะคะขันน้ำมนต์ห้า สองแปด ส่วน นิมิต เก้าเจ็ดหกนะคะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ขันน้ำมนต์นะคะ อันนี้ นิมิตนะคะนิมิตฝันนะคะ เก้าเจ็ดหกขันน้ำมนต์ห้าสองแปดค่ะ พิจารณานะคะไม่ใช่ไปโลภอย่าโลภมากนะคะพยายามให้ตัด หาลอตเตอรี่นะคะหยิบจับลอตเตอรี่วันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะคะ ให้หาแนวทางนะคะหาแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ค่ะ เดี๋ยวป้าทิพย์ Channel ไปห้องน้ำก่อน ไปทางฝั่งทางนู้นก่อน อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะป้าทิพย์ Channel ค่ะ ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้คือปู่องค์ดำนะคะปู่องค์ดำค่ะ อันนี้ย่าองค์ขาวนะคะ ย่าองค์ขาวค่ะ รอบๆเลยนะคะ ยาวนะคะ รอบๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ดูนะคะ ฝั่งนู้นค่ะ ก็เป็น นะคะ บริเวณรอบๆ กำลังสร้างนะคะกำลังก่อสร้าง อีกนะคะ ตั้งเสาไว้แล้วตั้งโครงไว้แล้วนะคะ ผู้ชม ห้องน้ำห้องครัว บ่อน้ำนะคะ ค่ะ บ่อสระบัว ค่ะ ป้าทิพย์ Channel ฝาก นะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะคะหาแนวทางให้ท่านผู้ชม ขับรถมานะคะจากร้อยเอ็ดมา ร้อยกว่ากิโลนะคะ ท่านผู้ชมคะไปกลับก็จะร่วมสองร้อยสองร้อยกว่ากิโล ค่ะ ไม่ใช่ใกล้ๆนะคะ กว่าจะได้แนวทางไปฝากท่านผู้ชมนะคะ ค่ะเติมน้ำมันรถมาก็ไม่ใช่น้อย ค่ะต้องลงทุน นะคะขอกำลังใจคนละไลค์ละแชร์ค่ะ ค่ะทุกท่านนะคะขอกำลังใจคนละไลค์ละแชร์ ค่ะ ค่ะ อยากหุงขาวค่ะ ถ้าหากว่าเข้างวดนี้อาจารย์ก็บอกว่าจะจัดงาน บวงสรวงนะคะ ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
รู้แล้วทีนี้ก็
รู้แล้ว
มากัน มากับเป็นพี่เป็นน้องกันนั่นแหละมีใครก็พวกเรากันเองนั่นแหละ การเป็น อยู่เป็นใครเป็นมัน มีอะไรหากันที่ก็ พี่กับน้องนั่นแหละ
ฝากตามตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ